สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับในช่อง Free Mind นะครับวันนี้ก็ไสยศาสตร์101อีกแล้วนะครับนะ นี่พูดถึง สิ่งที่แอบแฝง อยู่ในการ ครอบขันครอบครูหรือรับธรรมทั้งหลายนะครับนะ ซึ่งผมเห็นมาเยอะแล้วนะเยอะแล้วนะ คือการครอบขันครอบครูเป็นการเหมือนผูกมัด ยอมรับให้ดวงจิตหนึ่งเป็นครูบาอาจารย์ นะคือครูบาอาจารย์เนี่ยมีหลายวิชา วิชานอกรีตมีเดรัจฉานวิชา คุณไสยมนต์ดำ อะไรอะ วิชาดีๆก็มีนะแต่ผูกมัดนะทั้งสองฝั่งนะครับ นะอย่าง ปู่ฤาษี108นะครับเคยมาขอขมากรรมกับผมเพราะว่าคือ ลูกหลานบริวารเยอะมากแต่ว่าเอาไปใช้อะแล้วกรรมออนไลน์มาหา ตัวเองแบบจนอ่วมอ่ะนะไม่ไหวแล้วหนักมากนะครับ มาขอขมากรรม นะไม่ไหวแล้วนะครับขอถอนแล้ว <laughs> คือไม่เอาแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่า คือยิ่งศาสตร์วิชาทั้งหลายถูกถ่ายทอดไปมากเท่าไหร่ สมมติถ้าลูกหลานบริวารเอาไปก่อกรรม กรรมก็จะออนไลน์ไปหาต้นทางเลยนะครับอ่วมอรไทยนะครับผมอรไทย และยิ่งพวก ใช้คุณไสยมนต์ดำทั้งหลายเนี่ย พวกครูบาอาจารย์ต้นทางนี่คือลงนรกแบบลืมเลยแบบถูกเผาเรียกฝังลืมเลยนะลืมเลย นะทีนี้คือ การรับขันครอบครูครอบขันครอบครูอะไรก็แล้วแต่หรือรับธรรมเนี่ย นะ มันบางทีเขาอาจจะใช้สื่อบางอย่างให้ไม่รู้ว่าเป็นวัตถุอะไรก็แล้วแต่นะครับนะ แล้วก็มีการครอบทำพิธีนะครับ นะทีนี้คือมันเป็นการผูกจิต ผูกจิตเนี่ยมันแล้วแต่ว่าคนที่ทำพิธีตรงนั้น ทำด้วยความบริสุทธิ์จริงเปล่า ถ้าทำด้วยความไม่บริสุทธิ์เนี่ย บางทีก็จะกลับมันจะกลายเป็นภาคมืดที่เอามา ผูกมัดเราเป็นข้าทาสบริวาร เพื่อดูดพลังชีวิตนะครับดูดพลังชีวิตแล้วก็ดูดบารมีเราไปหมดอะนะ เข้าใจไหม แล้วก็บางทีก็ เรียกว่าเอาไว้ใช้งานเลยก็มีนะครับแล้วแต่ใครไม่มีตังค์มันเอาไว้ใช้งานเลย นะครับ ส่วนหนึ่งก็คือถ้าเป็นพวกมีกระตังหน่อยโอ้โหพวกนี้ชอบมากเลยเนี่ย มาผูกเป็นลูกศิษย์ครับนะ เป็นกระเป๋าตังค์ ก็ใช้วิธีจูงจิตนะครับเวลาผูกมัดแล้วเนี่ยนะก็ใช้วิธีจูงจิตมา ต้องไปหาต้องไปหาอะไรเงี้ยต้องไปหาเนี่ยสวยแล้วงานนี้นะครับ งานเข้าเลย <laughs> นะผมเห็นเยอะแล้วนะผมเห็นมากเลยนะครับแล้วก็ บางส่วนที่แบบไปรับทำรับอะไรเงี้ยนะแบบรับ0415นะ รับองค์มีองค์อะไรเงี้ยรับองค์ เนี่ยองค์ไหนอะองค์หาอะไร คือพุทธองค์ท่านไม่ได้เคยให้รับขันอะไร มาฟังแต่ธรรมท่านน่ะนะ ไม่ต้องรับขันไม่ต้องครอบครู นะไม่ต้อง มารับธรรมอะไรไม่มี นะครับฟังสว่างตามจบตาม ดับตาม ไม่ต้องรับขันผูกมัดต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ไม่มี ไม่ต้องใช้คำปฏิญาณตนไม่ต้องใช้คำสัตย์สาบานอะไรทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าท่านมาปลดล็อกเราปลดล็อกให้พ้นจากโมหะ ไม่ได้มาผูกมัดอีกเข้าใจไหมมันไม่ใช่เนื้อหานะเว้ย นั่นแหละต้องดูดีๆ แล้วอย่าให้ ผ้าเหลืองหลอกเอานะครับผ้าเหลืองเนี่ยนะ เห็นห่มเหลืองโดนหลอกเพราะว่าพวกนี้มันก็อาศัยแอบแฝงมานะเยอะ นะครับเยอะนะ ก็มีแบบพวกที่ เล่นคาถาอาคมเนี่ยเจอบทสะกดมารของผมไปเจอบทขอขมากรรมคุณไสยไป กากเลือดตายก็มีนะครับนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นมันตัดรอนบารมีให้ นะครับบางคนเจอบทสะกดมารก็ไม่ป่วยเลยอย่างงี้ <laughs> คือ ก็ถ้าไม่ใช่มารก็สะกดไม่ได้คือถ้าไม่ทำอะไรมืดๆมันก็สะกดไม่ได้อยู่แล้วไงนะ แต่ถ้าอะไรไม่ดีมันก็โดนนะโดน ต้องโดนซะบ้างไอ้พวกนี้มันต้องสั่งสอนเพราะว่ามันเหิมเกริมไง มีวิชาที่ตัวเองได้เปรียบคนอื่นนะในขณะที่คนอื่นไม่มีนะ ก็มาใช้ก่อกรรมทำเข็นนะครับ เอางี้ดีกว่าแบบญาติโยมบางคนเนี่ยนะไปเจอพระอะไรเล่นอย่างเงี้ยนะ หมดไปเป็นล้านหลายล้านก็มีถูกไหม นั่นแหละเป็นวิบากนะครับ แต่ไอ้พวกนี้ก็สุดท้ายก็ลงนรกกันหมดนะ แอบแฝง นะศาสนาจริงคืออะไร ปลดล็อกโมหะให้สรรพสัตว์อย่างเดียวปลดล็อก นะคลี่คลายให้ นะครับจากทุกข์จากความหลง ทุกข์ทั้งหลายอะนะ ไม่ใช่มาเอาแบบ จะสอนให้เอาตัณหาอย่างเดียว ร่ำรวยร่ำรวยทำไปแล้วร่ำรวย <laughs> อะไรเงี้ยนะ ใช่พระเปล่าถามแค่นี้นะ นั่นแหละนะครับก็ระวังแล้วกัน ไม่ต้องไปครอบขันครอบครูครับพุทธองค์ไม่ได้สอนนะครับไม่ได้สอน รับธรรมก็เหมือนกันพุทธองค์ก็ไม่ได้สอนนะ นี่พูดตรงๆเลยนะครับไม่กลัวใครอ่ะอย่างนี้ดีกว่านะ เพราะว่าผู้ที่ให้คนอื่นรับธรรมแม่งก็ใช้วิชาเหมือนกันแหละซึ่งไม่ใช่เนื้อหาสัจธรรม ที่แท้จริง พุทธองค์ไม่เคยผูกมัดใครนะ นั่นแหละ โอเคนะจบแล้วนะครับก็ระวังตัวหน่อยแล้วกันนะสวัสดีครับ